ท่านผู้ชมครับหลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติผ่านร่างกฎกระทรวงเรื่องของการขออนุญาตแล้วก็การอนุญาตผลิตนำเข้าส่งออกหรือมีไว้ในการครอบครองซึ่งยาเสพติด ให้โทษประเภทที่ห้านะครับเฉพาะกัญชงเนี่ยนะครับเขาก็มีการปรับปรุงปรับวิธีการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อที่จะทำให้เป็นพืชเศรษฐกิจครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีเกษตรกรของจังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดพะเยาเนี่ยนะฮะเขาก็ได้มีการลงนามในบันทึกความร่วมมือระหว่างเกษตรกรกับผู้ประกอบการภาคเอกชนนะครับ แล้วก็การยาสูบแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะมีการเดินหน้าในการศึกษาแล้วก็ปลูกกัญชงทดแทนยาสูบเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนรายได้จากยาสูบเรื่องนี้น่าสนใจนะครับไปติดตามกับรายงานครับ
โรงบ่มใบยาสูบทุ่งหนองอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาต้องรับบ่มผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆทดแทนใบยาสูบที่ลดน้อยลงนับตั้งแต่การปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตตามพรบภาษีสรรพสามิตพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กำหนดให้บุหรี่ราคาไม่เกินซองละหกสิบบาทเสียภาษีร้อยละยี่สิบส่วนบุหรี่ที่ราคาเกินซองละหกสิบบาทเสียภาษีร้อยละสี่สิบทำให้บุหรี่จากต่างประเทศลดราคาลงขณะที่บุหรี่ของการยาสูบแห่งประเทศไทยมียอดจำหน่ายลดลง กระทบถึงโควต้าการรับซื้อใบยาสูบจากเกษตรกรที่เหลือเพียงร้อยละห้าสิบจากเดิมทำให้โรงบ่มเกษตรกรและผู้ค้าใบยาสูบได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง กัญชงคือพืชทางเลือกทดแทนยาสูบที่สมาคมผู้บ่มผู้เพาะปลูกและผู้ค้าใบยาสูบจังหวัดเชียงรายและพะเยาเลือกเป็นทางออกของปัญหานี้หลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขอนุญาตให้ประชาชนสามารถส่งคำร้องขอปลูกกัญชงได้อย่างถูกกฎหมาย โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจด้านการพัฒนาการส่งเสริมพืชกัญชง สาม ฉบับร่วมกับการยาสูบแห่งประเทศไทยมหาวิทยาลัยแม่โจ้และบริษัทเฮิร์บเพรสเชอร์จำกัดเพื่อส่งเสริมพัฒนางานวิจัยด้านการปลูกกัญชงและจัดหาตลาดให้กับเกษตรกร
เซ็น เอ็ม โอ ยู เนี่ยช่วงนี้ถ้าถ้าตามตามแผนจริงๆอ่ะสิงหาถึงพฤศจิกาเนี่ยจะเป็นการดูงานเชิงปฏิบัติการ เกี่ยวกับกัญชงทั้งระบบ ที่ของที่บริษัทที่แม่สายนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราดูงานเนี่ยเราก็จะ ทำเรื่องขออนุญาตปลูก ไปไปพร้อมกันนะครับซึ่งว่าความจริงน่าจะ น่าจะเริ่มปลูกได้ประมาณปีหกห้า
ไร่กระชาย ยี่สิบสาม ไร่ในอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาเป็นหนึ่งในสามพื้นที่นำร่องปลูกกัญชงทดแทนยาสูบของสมาคมผู้บ่มผู้เพาะปลูกและผู้ค้าใบยาสูบจังหวัดเชียงรายและพะเยาโดยจะเริ่มปลูกตามแผนในช่วงต้นปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ซึ่งสาเหตุหลักที่กัญชงเป็นพืชทดแทน เพราะมีลักษณะการปลูกและการบริหารจัดการที่คล้ายกัน รวมถึงมีตลาดที่กว้าง
ชงมันเป็นพืชใหม่สามารถมีตลาดกว้างกว่า สามารถส่งออกได้บริษัททุกบริษัทในประเทศเนี่ยก็เหมือนถนนทุกทุกสายครับมุ่งมาทางกัญชงอ่ะ ดูดูแล้วจาก บริษัทหลายๆเอาเขาจะมีผลิตภัณฑ์ที่ที่ทำมีส่วนประกอบของกัญชงเข้าไปแอดอยู่ในสินค้า product ของเขาเนี่ยทำให้เราทำให้เราศึกษาดูแล้วว่าเออพืชนี้มันดูจะมีอนาคตนะถ้าเราทดลองปลูกแล้วมันได้ผลตามนั้นจริงๆแล้ว ได้ค่าตอบแทนที่เหมาะสมอาจจะเท่ากับหรือว่ามากกว่ายาสูบหรือว่าน้อยกว่านิดหน่อยเราก็เราก็ happy แล้วเพราะว่าพืชยาสูบเป็นพืชที่ ค่อนข้างจะได้ค่าตอบแทนต่อไร่ค่อนข้างสูง
ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียที่เปิดโอกาสให้เกษตรกรปลูกกัญชงได้อย่างถูกกฎหมาย ซึ่งการพัฒนากัญชงมาเป็นพืชทดแทนในเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบ เป็นแนวทางที่ได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย โดยเฉพาะการยาสูบแห่งประเทศไทย
ตั้ง timing ว่าถ้าต้นปีเราปลูกได้นะครับ แล้วการแล้วก็กัญชากัญชงน่าจะใช้เวลาสี่เดือนในการปลูก process ในการนำไปขายคือคืออันนี้มันจะวัดเราอยากจะวัดสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนอยากจะเห็นแล้วว่าเมื่อปลูกได้แล้วถ้ายาสูบ การยาสูบสามารถส่งเสริม นะครับอันนี้เราก็มีเรื่องกฎกระทรวงอยู่นะฮะกำลังทำอยู่กับสคลนะฮะถ้าส่งเสริมเราอยากจะวัดว่าในกลางปีหน้าเนี่ยรายได้เกษตรกรต่อไร่ ต่อกลุ่มที่เป็น ไพลอตนำร่องเนี่ยจะมีรายได้เท่าไหร่นั่นก็จะเป็นจุดแล้วก็สุดท้ายก็จะขยายเป็นวงกว้างเป็นภาพเป็นภาพแมกโครที่เกิดขึ้น
กัญชงจะเป็นทางออกของเกษตรกรผู้บ่มผู้ปลูกและผู้ค้ายาสูบหรือไม่นั้น คงจะต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่หากมองถึงความต้องการของตลาดและความพร้อมของเกษตรกรแล้ว กัญชงอาจจะเป็นคำตอบที่เหมาะสมที่สุดในเวลานี้ คนธนัทบัวงามถ่ายภาพ ธีรพงษ์โลหะวัชระ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน